ทำอะไร
ซุปไข่เต้าหู้อัน
อืมอันนี้ใส่อะไรบ้าง
ก็จะมีไข่เจียวลงไปทอดกับน้ำมันก่อน แล้วเราค่อยใส่น้ำ เติมน้ำเสร็จแล้วใส่ มะเขือเทศ
อือฮึ
ที่หั่น แล้วก็แครอท
อือฮึ
อ่า
เห็นมีต้นหอม
ก็จะมีต้นหอมแล้วก็สาหร่าย
อือฮึ
อืมผงปรุงรส เกลือน้ำตาล แล้วก็โชยุ
สาหร่ายที่ใส่นี่สาหร่ายคอมบุ
ใช่แล้วอย่าลืมแช่น้ำก่อนนะ
แช่น้ำแล้วก็หั่น
ใช่แล้ว
เต้าหู้ที่ใช้นี่ก็
จะเป็นเต้าหู้คินุ
เต้าหู้คินุ
ใช่
อืมเมื่อกี้เอาไข่เจียวเหรอไม่ได้เอาไข่ธรรมดาเหรอ
ไข่
อ๋อ ที่บอกว่าใส่ไข่เจียวนี้ก็คือเอาน้ำมันใส่ลงไปแล้วก็
เอาน้ำมันใส่ลงไปในหม้อนี่แหละแล้วก็
เทไข่ลงไปทำเหมือนทอดไข่เจียวอืม
เทไข่ลงไปให้มันฟู ใช่
ก่อนแบ่งเป็นชิ้นอันนี้ก็เป็นมังสวิรัติ
ใช่แล้ว จริงๆมันต้องใส่
แล้วแล้วที่แดงๆเนี่ย
แครอทไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ พริกเกาหลี
ใส่พริกเกาหลี
ใช่สีมันจะสวย
หน้าตาประมาณนี้อืมโอเค
ใส่เอาสีแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึงเพื่อเพิ่มความเผ็ด
อืมอันนี้มันก็จะออก
เพราะมันคือซุปเผ็ด
มันก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวมะเขือเทศ
ใช่มีเปรี้ยวมะเขือเทศ
สาธิตการทำโดย
เรียวอัคเดชครับจากเพจเจระมังสวิรัติบายเรียว
โอ้อันนี้หน้าขาวอันเนี่ย
ซีด <laughs>
ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็นั่งเพื่อที่จะรอพบกับว่าที่นายกรัฐมนตรีเช่นกันค่ะ ส่วนในห้องแถลงข่าวนะคะ อย่างที่ได้ไทยรัฐทีวีของเราได้เกาะติดบรรยากาศ